ครับสวัสดีครับ สตูดิโอบ้านนา ครับสวัสดีครับ วันนี้ออกมากลางทุ่ง ว่าจะไปหามะม่วงมากิน แก้ร้อนหน่อย ไปครับเดินไปเข้าไปดูในสวน ดูมะม่วงดีกว่า สักลูกสองลูก มากินแก้ร้อน ไปครับ เดินไปเอามะม่วงก่อน ป่าข้าว ล้มหมดตอนพายุพายุมา ข้าว ปูหมดเลย เดี๋ยวเดินไป เอามะม่วงมากินดีกว่า เฮ้ยนี่อะไร มะพร้าวนี่ว่า ดูมะพร้าว มะพร้าวร่วง ดู บรรยากาศสวยๆข้าวเหลืองเหลืองเต็มทุ่งอะ เสียงน้ำต้นท่อ ไปเดี๋ยวไปเอามะม่วงดีกว่า เข้าไปเอามะม่วงดีกว่า อืมมะม่วง ม่วงแหละ พันมะม่วง มะม่วงพัน ม่วงแรด นี่แล้ววะ สักสองลูกพอ ไป เดี๋ยวไปกินม่วงกันดีกว่าไปเลยครับ มากินมะม่วง กินมะม่วงแก้ร้อน ครับกินมะม่วงกันดีกว่าเดี๋ยวปอกมะม่วงก่อน ปอกมะม่วงก่อน มีดไม่เข้าว่ะ มีดไม่เข้าเลย เปลี่ยนมีดใหม่ ม่วง ม่วงม่วงแรด ดึงมาสองลูกมากินลูกนั้นก่อน ปอกกินชิมลูกเดียว สับเลย อืมกรอบ กรอบกรอบ น้ำจิ้มก็ พริกเกลือ เอาแล้วใส่กระป๋องเนี่ย กินในกระป๋องเลย ชิม ชิมกินเอาบรรยากาศ พริกเกลือ น้ำตาล แก้ร้อน ชิ้นใหญ่ๆเลย กิน อืมเปรี้ยว กินเอาเอาบรรยากาศได้เลย ชิม เปรี้ยว แข็ง ทำไม ชิ้นเล็ก กินบรรยากาศใช่ไหม เปรี้ยวๆ อืม ละ อิ่มละ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ไปละ